นี่คนน้อยมากนะครับพอดี มาเดินใน Mixtchatuchak เหมือนกันเนี่ยแหละ ร้านอื่นนะครับ พอดีสะดุดเข้าอีกหนึ่งตู้ ครับ งานวินเทจนะครับ จะเป็นไรเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นของพี่เอนะครับ ถ้าใครเล่น figure งานวินเทจสังกะสีนะครับ จะรู้จักพี่เอนะครับ พี่เอแกจะมีร้านอยู่ที่ตึกแดงด้วย แล้วก็มีตู้ฝากอยู่ที่ร้านพี่สวยด้วย แล้วก็ร้าน Toy Forest ด้วย มาดูกันว่าคืออะไรนะครับฉันแทนมาแววโอ้โหยันกล่องเลยนะครับ มันคืออะไรใครเกิดทันมั่ง <laughs> มันคือเข็มกลัดปาแมนนะครับ ที่แปะอกปาแมนอย่างนี้ แต่ตัวนี้นะครับ เป็น นาฬิกา นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้อันนึง อันนั้นจะเป็น แค่เสียงเรียกนะครับ เป็นเสียงสัญญาณเฉยๆ แต่ตัวนี้จะเป็นนาฬิกา นะครับ บอกเวลาได้ นะครับ สไลด์ออกด้านข้างแล้วบอกเวลา นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับ สักครู่ครับ นี่ครับ ยันฟองน้ำเลย แล้วก็ มีแมนนวลคู่มือนะครับ นี่ โหโคตรเจ๋งอะนะครับ โคตรเจ๋งบอกเลย ขอบคุณพี่เอนะครับ ที่อนุเคราะห์ ให้น้องเจ พี่เอแกลดราคาให้ผมด้วย แต่ผมยังไม่ได้ใส่ฐานนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะดี นะครับ นี่เป็นเข็มกลัด แปะอก นะครับ ของบันไดเจแปนนี่ นะครับ อันนี้คือ เข้าคอลเลกชันปาแมนที่ผมเก็บ นะครับ สวยงาม ขอบคุณพี่เออีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ